คือเรื่องวันนี้ที่กำลังพูดถึงโรงพยาบาลปลายพญาผมว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเห็นภาพแล้ว
อืม อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่ตอนแรกเราก็ตกใจบอกเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอที่ต้องใช้คำว่าใจเอ็งทำด้วยอะไร
อืม ครับ
เพราะมันมีคุณตาท่านหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวทีมงานเอาภาพใบมรณบัตรคุณตามาป่ะใบจัดงานศพขึ้นใบจัดงานศพเลยก็ได้มันจะมีรูปภาพเป็นที่ญาติเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเขาเชิญชวนไปร่วมงานศพของคุณตาสมควรพาณิชย์
อืม อืม อืม
คุณผู้ชมครับคุณตาเองเนี่ยท่านเสียชีวิต
ครับ
แล้วญาติเนี่ยก็ทำเหมือนกับเป็นใบโปสเตอร์
อืม
แต่ในเบื้องหลังใบโปสเตอร์เนี้ยมันมีที่ไปที่มา
อืม
ว่าทำไมคุณตาท่านถึงเสียชีวิต
อืม
เนื่องมาจากว่า จริงๆแล้วคุณตาเองเนี่ยแกเองเนี่ยเหมือนกับตอนแรกคิดว่าป่วยลูกสาวเนี่ยซึ่งเป็นนักสาธารณสุขก็เลยมีการพาคุณพ่อไปโรงพยาบาล
ครับ อืม
ปรากฏว่าเรื่องที่มันน่าตกใจที่สุดเลยเนี่ยนะ นี่คือภาพคุณตากลับมาตรงนี้ครับ
ครับ อืม
นั่นก็คือตอนที่เขาพาคุณพ่อเนี่ยก็คือคุณตาสมควรไปที่โรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าก็มีรถอีกคันหนึ่งซึ่งก็มาจอดอยู่บนรถกระบะ
อืม อืม ครับ
เห็นบอกว่ารถกระบะคันนี้ก็พาแม่เนี่ยนะฮะมารักษาตัวเหมือนกันแต่เอาแหละลูกสาวของคุณตาสมควรเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็รีบพาคุณพ่อเนี่ยเข้าไปรักษา
อืม ครับ อืม
แต่หลังจากนั้นสิ่งที่มันไม่คาดฝันเลยก็คือว่าพอพาเข้าไปรักษาปั๊บอาการเนี่ยที่โรงพยาบาลเองเขาประเมินแล้วเนี่ยเขาก็บอกเอ๊ะจริงๆแล้วอาการคุณตาสมควรเนี่ยน่าจะเหมือนกับเรื่องของหัวใจหัวใจเนี่ยอาจจะขาดเลือด
อืม ใช่ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องรีบส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
และเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับตอนนั้นเนี่ยลูกสาวเองเนี่ยอยู่ในห้องฉุกเฉินพร้อมกับคุณพ่อเห็นบอกว่าลูกสาวได้ยินเสียงทะเลาะอยู่ข้างนอก
อืม ครับ
ประมาณเรื่องถอยรถถอยรถเนี่ยแหละ
อืม
ตอนนั้นลูกสาวก็ไม่รู้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นจนลูกสาววิ่งออกไปดูด้านนอกเลยเห็นว่าเจ้าของรถกระบะที่เมื่อกี้ผมบอกคุณผู้ชม
อืม
ที่เขามาจอดก่อนตรงแถวแถวห้องฉุกเฉิน
ครับ อืม
ปรากฏเจ้าหน้าที่พยายามจะขอให้เจ้าของรถกระบะถอยรถออกเพราะเขาจะต้องเอาคุณตาและก็เคลื่อนไปใส่รถฉุกเฉิน
อืม อืม
แต่ปรากฏว่ารถกระบะเหมือนจะไม่ออกเจ้าหน้าที่พยาบาลก็เลยพยายามไปขอร้องเจ้าของรถกระบะคันนั้น
ครับ อืม
ภาพในวงจรปิดที่มันสะเทือนใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ ลูกสาวของคุณตาสมควรซึ่งอยู่ในห้องฉุกเฉินและได้ยินเสียงคนทะเลาะกันข้างนอกเลยวิ่งออกไปดูจังหวะที่วิ่งออกไปดูเนี่ยก็เห็นว่าเจ้าของรถกระบะกำลังเหมือนทะเลาะกับพยาบาล
อืม อืม
ลูกสาวก็เลยนั่งลงแล้วยกมือไหว้บอกพี่เหมือนกับพี่ถอยรถเถอะ
อืม ครับ
หนูเนี่ยจะต้องรีบเอาพ่อเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยนะและจะต้องไปต่ออีกที่โรงพยาบาลหนึ่งไล่วงจรปิดหน่อยให้ดูหลักฐานหน่อยทีละช็อตเลยไอ้
อืม ครับ ภาพกล้องวงจรปิดเปิดแบบฉบับเต็มเลยก็ได้ฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็คือจริงๆมันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่16ตุลาคมเอาตัวแรกขึ้นมาก่อนตอน 3 ทุ่ม 59 นาทีเป็นกล้องวงจรปิดที่ครอบครัว ของคุณตา นี่คือรถของผู้เสียหาย ก็คือมีคุณตา มีลูกสาวเป็นคนขับ
อื ม
กำลังขับรถเนี่ยก็คือออกจากบ้าน เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลปลายพระยา ก็จะเห็นว่าท่าทีการออกไปเนี่ยปกติดูเวลาดีๆเนี่ยเขาออกไปตีสักประมาณ4ทุ่ม
อืม
ออกจากบ้านไป หลังจากนั้นเองเนี่ยภาพตัดไปเลยฮะที่โรงพยาบาลปลายพระยา เป็นตอนช่วงที่คือตอนที่ถึงโรงพยาบาลเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแทรกหน่อย
อืม
ตอนที่เขาบอกว่าเอาคุณตาไปโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องไล่เรียงอาการสักนิดหนึ่งเพราะลูกสาวเองเนี่ยก็คือคุณภัทราพร
อืม ครับ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปถึงเนี่ยตอนที่พ่อเนี่ยบอกเจ็บหน้าอกแล้วก็รู้สึกปวดร้าวหน้าอก
อืม อืม
โรคหัวใจชัดเจน
ใช่ครับ
แล้วโรคหัวใจมันอันตรายมากนะฮะนาทีต่อนาทีเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเมื่อไหร่พอพ่อเจ็บหัวใจปั๊บตามนี้เลยลูกก็รีบพาพ่อออกจากบ้าน
อืม อืม ถูกต้องครับ หลังจากออกจากบ้านเสร็จคือภาพที่โรงพยาบาลเท่าที่ได้มาเบื้องต้นเปิดภาพโรงพยาบาลต่อเลย
เต็มจอเลยก็ได้ครับเต็มจอ
ภาพนี้มันตัดตอนที่ต้องบอกว่าครอบครัวของผู้เสียหายเขาถึงโรงพยาบาลไปแล้ว
นี่
เป็นช่วงก่อนที่โรงพยาบาลปลายพระยาตัดสินใจบอกว่าคุณพ่อสมควรคุณต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลจังหวัดคือโรงพยาบาลกระบี่
อื ม
จังหวะนี้เป็นรถของฝั่งของคู่กรณีเข้ามาพอดีและซ้ายมือเห็นใช่ไหมรถฉุกเฉินจอดอยู่เปิดฝาท้ายไว้แล้วเขากำลังประสานเรื่องของการส่งต่อ
คู่กรณี อื ม นี่
เนี่ย
คือต้องบอกก่อนนะอันนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าพี่ผิดหรือถูกแต่ประเด็นคือโรงพยาบาลบอกพี่ผิดแล้วพี่ผิดแล้วนะฮะแล้วจอดถามว่าจอดได้ไหมอันนี้ผมให้ความเป็นธรรมกับรถกระบะเขาก็จอดในกรอบที่จะต้องส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
อืม ครับ อืม อืม
และรถคันนี้ที่ไปที่มาคือแม่เขาป่วยถูกไหมแม่เขาป่วยดูนะฮะเขาก็มาจอดตามนี้แหละซึ่งถามว่าตอนต้นมันผิดไหมมันก็ไม่ผิดเพราะเขาต้องรีบมาส่ง
อาใช่ถูกต้อง อืม อืม ถูกต้อง
หลังจากนั้นแต่ฝาท้ายรถฉุกเฉินกำลังเปิดรอคุณผู้ชมเห็นซ้ายสุดถูกไหมครับทางออนไลน์ทั้งหลายแสดงว่ากำลังรอเอาคุณตาสมควรเนี่ยส่งต่อ
ถูกต้อง อืม อืม
แต่รถคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็มีแม่ป่วย
อืม
ต่อไอ
หลังจากนั้นครับ ห้าทุ่ม 15 นาทีเปิดตัวต่อมาเลยก็ได้ตอนที่ครอบครัวก็เข้าใจคือตอนเนี้ย
อันนี้แป๊บนึงลงแล้ว
ครอบครัวของเป็นคุณยายแล้วกันเนาะคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยก็คือเขามาที่โรงพยาบาลเหมือนกันซึ่งมาแบบเนี้ยผมว่าตอนแรกมันยังไม่ได้ผิดอะไรเลย
ถูกต้องอันนี้ไม่ผิด
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขามา2คนผู้ชายขับผู้หญิงเป็นคนจูงคุณเนี่ยเข็นรถเข้าไปข้างในปรากฏว่าแต่ตอนที่เขาเข้าพาไปดูคนป่วยส่งในเตียงเนี่ยปรากฏเขาเข้าไปหมดเลยแล้วจอดรถคาเอาไว้ที่ด้านหน้าโรงพยาบาล
อืม อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่
นี่คือไปหมดเลย
ถูกต้องและก็คงเข้าใจว่า2คนนี้เขาคงยังไม่รู้ว่ากำลังจะมีการส่งตัวผู้ป่วยฉุกเฉินหรือไม่นี่เขาเข้าไปแล้วพอเขาเข้าไปเสร็จเขาก็ไปส่งคุณยายถึงเตียงเลยนะนี่ฮะ
เออ ส่งแม่เขาแหละ
ใช่ภาพก็จะเห็นว่าไปถึงปุ๊บผู้ชายเข็นรถไปและเข้าไปที่เตียง
อ๋อแป๊บหนึ่ง มีคนดูบอกว่าเมื่อกี้รถที่จอดอ่ะเขาบอกว่าตรงนั้นห้ามจอดแช่อ๋อเหรอครับ
อืม
ไหนลองเปิดข้างจอกันครับมีผู้ใจดีมา
อืม
ในระหว่างเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่กำลังสงสัยว่า
อืม
ใจเอ็งทำด้วยอะไรเนี่ยนะแต่ก็ต้องบอกก่อนอันนี้เราไม่ได้พูดเอง
อืม ครับ
ญาติของคุณตาสมควรเขาถาม
อืม
บอกทำไมพี่ทำไมถึงไม่ยอมถอยรถให้พ่อหนูนี่ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูนี่ตั้งเป้าเนี่ยนะถ้านัดไม่พูดเลยจะถึงหมื่นหรือเปล่าเนี่ยนะ นี่อันนี้เราไม่ปิดเลยนะ
ครับ
มีบางวันเนี่ยหมื่นกว่า
อา
ใช่ป่ะ
ครับ
เหลือเชื่อมากแล้วขอบคุณมากนะครับ
อืมขอบคุณครับ
จะมีวันไหนไหมเหมือนเจนนี่ล้านหนึ่ง
สักวันหนึ่งต้องมี <chuckles>
สักวันหนึ่งต้องมี เดี๋ยวจะปักตะกร้าแต่ยังหาขายของไม่ได้วันนั้นนั่งคุยเดี๋ยวไหลแล้วไหลแล้วเอากลับมานี่ก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวไหลแล้วเดี๋ยวไหลวันนั้นนั่งคุยเล่นๆ
เออๆครับครับๆอืม อืม
บอกว่าอะไรนะ เราเอางี้บ้างไหมเขาคิด 5,000 ใช่ไหมเท่าไหร่นะ 50,000 50,000 50,000 พันออเดอร์
อืม <chuckles> 50,000 ต่อพันออร์เดอร์ อา
ไอ้พุทธคิด500 500เอาแสนออเดอร์ก็ได้วะ
<chuckles>
<laughs> คุณผู้ชมฮะอันนี้พูดเล่นกลับมา
อา
เมื่อกี้นี้ขอบคุณนะครับและเรากลับมาต่อ
อืม
กลับไปที่รถตอนมาจอดอีกรอบหนึ่งเพราะคนดูกำลังท้วงมาบอกว่าเฮ้ยรถที่มันจอดเอารถกระบะครับที่จอดด้านหน้าเขาห้ามจอดแช่ใช่ป่ะ
อืม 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 ใช่ครับคือปกติต้องจอดส่งแล้วไปเลย
แต่ประเด็น ไม่แล้วเขาอ้างได้ไหมว่าที่เขาต้องจอดแช่เพราะข้างหน้าติดรถฉุกเฉินนะอันนี้เราไม่รู้
ก็อาอืมครับ
เพราะข้างหน้ามันติดรถฉุกเฉินจริงๆ
อา
เอาแหละกลับเข้าไปในโรงพยาบาลต่อ
อืม
คราวนี้เขาก็เข็นแม่เขาเข้าไปในโรงพยาบาล
ครับ
โดยก็ต้องให้ความเป็นธรรมพี่ผู้ชายท่านนี้แกก็คงไม่รู้จริงๆว่าเดี๋ยวจะมีคุณตาสมควรต้องถูกรีบส่งตัวด่วน
อืม อืม อืม
อ่ะนี่แกเข้าไปแล้วกับแม่
ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่ผู้ชายเนี่ยเขาก็พยุงคุณแม่เขาขึ้นไปนอนบนเตียงเพื่อจะต้องมีการรักษาคือตอนเนี้ยคุณผู้ชมดูภาพไปเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินเดี๋ยวจะฟังเสียงในกล้องวงจรปิดจริงๆมีเสียงใช่ครับมันจะเป็นเสียงได้ยินเสียงตอนทะเลาะกันได้ยินเสียงตอนมีปากเสียงแต่ส่วนหนึ่งอันนี้เข้าใจแบบนี้นะว่า
มีด้วยเหรอ
พอเขาเข้าไปถึงห้องฉุกเฉินยังไม่มีเจ้าหน้าที่มารับแม่เขาเลยเขาอาจจะมีอารมณ์ตรงช่วงนี้ด้วยหรือไม่
เขารู้สึกว่ารอนาน
อาเนี่ย
แล้วก็เข้าใจแม่ใครใครก็รักเปิดเสียงด้วยครับเปิดเสียงเลยเปิดเสียงเลยมีไหม
อืม ได้ยินเสียงบรรยากาศในนี้อะมันก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศตอนนั้นยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรมาก
แต่ต้องบอกว่าต้นสายปลายเหตุที่ผู้ชายหงุดหงิดน่าจะมาจากทำไมไม่มีใครมาดูแม่เขา
อืม ใช่
และก็เข้าใจเขาได้นะเพราะเขาอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าอีกห้องหนึ่งก็มีคุณตาหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอันนี้เนี่ยเปิดเสียงเลยครับเต็มจอครับ
อืม ครับ นี่ อะ เนี่ยครับ
อ่ะต่อมา เมื่อกี้เริ่มโวยวายแล้วถูกไหม
ใช่แล้วเหมือนได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่พูดทำนองว่ามีอีกห้องหนึ่งต้องใส่เครื่องต่อหายใจอยู่ซึ่ง
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
อ่าลองฟังเสียงตอนท้ายก้อนมันสั้น
ดับไมค์หน่อยดับไมค์หน่อยดับไมค์แล้วเปิดเสียง
แม่จะโยกหลังทำ
ไม่คนนี้คนไข้ใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะที่พยา
แม่จะโยกไม่มี
พยาบาลดูอยู่ค่ะ
แม่มามีใครมาไหม
คนไข้เขาใส่เครื่องช่วยหายใจไปก่อนเร็วเขาลงมาดีค่ะ
ใครมาได้เลยไม่ต้องตาย
โอ้นี่อันนี้อ่ะไม่เป็นไรเปิดไปอีกรอบนึงเปิดอีกรอบ
อืม อืม
ไม่คนนี้คนไข้ใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะที่พยา
แม่จะโยกไม่มีใคร
พยาบาลดูอยู่ค่ะ
แม่มามีใครมาไหม
คนไข้เขาใส่เครื่องช่วยหายใจไปก่อนเร็วเขาลงมาดีค่ะ
ใครมาได้เลยไม่ต้องตายเหมือนกันไม่มาได้เลย
ครับ คือมุมนี้ผมก็เข้าใจพี่ผู้ชายนะเพราะพี่ผู้ชายบอกว่าแม่ผมก็จะตายเหมือนกัน
อืม ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยแต่พยาบาลก็พยายามบอกมีคนใส่ท่อช่วยหายใจอยู่แล้วเขาต้องรีบไปโรงพยาบาลกระบี่
อืม อืม
<coughs> ต่อมาเกิดอะไรขึ้น
ภาพต่อมาก็คือจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปหาคุณแม่ของพี่ท่านเนี้ยทันทีเลยเพื่อที่จะไปดูอาการอยู่บนเตียงที่นอนแล้วก็บอกว่าเชิญลูกเนี่ยออกไปข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานมันมีภาพตอนที่เนี่ยเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว ก็เข้าไปดูเลยแต่ถ้าดูจากเวลาก็แค่1นาทีนะ1นาทีหลังจากที่
โวยวาย
เริ่มมีการโวยวายเกิดขึ้นเขาก็เข้าไปดูอาการไปวัดความดันแล้วก็ทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินตามปกติเนี่ยฮะแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ช่วงนี้แหละเดี๋ยวดูตัวต่อมาเลยก็ได้หลังจากที่เขาเข้าไปช่วยคุณแม่เสร็จมันจะเป็นช่วงที่พยาบาลจะมีการคุยกับพี่ผู้ชายบอกพี่เลื่อนรถให้หน่อยเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะต้องย้ายผู้ป่วยออกจากใช่ออกจากที่ห้องฉุกเฉินนี้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งจังหวะนั้นมันเลยมีเสียงตอนที่มีปากเสียงกันอะ
คุณตาสมควร
อีกจังหวะหนึ่งเกิดขึ้นเดี๋ยวเปิดช่วงนั้นขึ้นมาก็ได้ฮะ มันจะมีกล้องวงจรปิดช่วงอีกช่วงหนึ่งมีไหม
อันนี้กำลังจะเอาแม่เขาออกใช่ป่ะ
คือไปตรวจคุณแม่แล้วก็เชิญลูกๆออกแล้วบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
ให้เลื่อนรถให้หน่อย นี่
เดี๋ยวต่อมาเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
อืม
นี่
มีไหม ตรงจุดอีกจุดหนึ่งตรงกล้องเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่เป็นช่วงประมาณ 5:18 นาที
เอาอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวระหว่างที่เขากำลังหาประเด็นคือล่าสุดเปิดภาพที่มันบีบหัวใจเลยไม่ต้องเยินเยอะแล้วปรากฏลูกสาวของคุณตาสมควรเนี่ยคุณผู้ชมฮะแกอยู่ในห้อง
อืม ครับ อืม
แล้วแกได้ยินเสียงพยาบาลทะเลาะแกก็เลยออกมาถูกไหมแล้วมันมีภาพเหมือนกับนั่งลงแล้วเหมือนกับอยากจะยกมือไหว้ให้พี่ผู้ชายเมื่อกี้ช่วยถอยรถหน่อยเปิดภาพนั้นขึ้นมาเลยครับ
ครับ อืม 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 เป็นภาพนิ่งที่อยู่ด้านห้องหน้าห้องฉุกเฉินนะฮะนี่ภาพนี้
นี่ภาพนี้ฮะเต็มจอครับ
ครับ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ว่านี่คือเรื่องจริงเพราะเขาพยายามจะวิงวอนขอให้พี่ผู้ชายเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าเปิดถอยรถเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากนั้นระหว่างที่กำลังวิงวอนขอร้องโรงพยาบาลก็แจ้งว่าพ่อเขาเนี่ยอาการวิกฤตแล้วจะต้องรีบย้ายไปที่โรงพยาบาลกระบี่ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดอาการหนักเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็เข้าใจได้ว่ารถกระบะเนี่ยกว่าจะถอยคือตอนตำรวจมาถูกไหม
อืม อืม อ่า
เห็นบอกเขาต้องตามตำรวจไหม
คือกำลังจะตามตำรวจเขาบอกตอนแรกเขาไม่ยอมถอยเถียงกันอยู่พักหนึ่งจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดพี่ไม่ยอมถอยเดี๋ยวเขาจะแจ้งตำรวจนะ
โอ้โห
เขาเลยอ่อนลงและยอมไปเลื่อนรถออกให้หลังจากที่ได้ยินบอกว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่
มันมีภาพที่ผู้ชายชี้มืออยู่ด้านหน้าห้องด้วยถูกไหมภาพนิ่งเปิดขึ้นมาหน่อยอันนี้คือหน้าห้อง
อืมใช่ครับ หน้าห้องใช่ครับ
เปิดประมวลขึ้นมาเลยครับมีกี่ภาพดันขึ้นมาเลยครับตอนนี้นี่อันนี้คือเหมือนกับเริ่มมีปากเสียงแล้ว
อืม อืม
และอันนี้เข้าใจว่าน่าจะมีเจ้าหน้าที่ข้างนอกเดินเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
พี่ชุดดำถูกไหม
อืมเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
นี่ คู่กับวงจรปิดหน่อยเอาหมดหรือยังเรื่องภาพหมดแล้วนะ
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเจอไหมรับภาพงานศพคุณตาที่เป็นใบโปสเตอร์งานศพคุณตาเอาขึ้นจอหน่อย
อืม
จากเหตุการณ์เนี้ยนี่
อืม
คุณตาตายนะฮะ
ใช่ครับ
อายุ69ปีครับ และค้างภาพพี่ผู้ชายยังไม่ต้องเจาะหน้าพวกผมเอากลับไปที่พี่ผู้ชายที่กำลังยืนโวยวายอยู่ในห้องฉุกเฉินคู่กันกับใบแถลงโรงพยาบาลของปลายพญาก่อนล่าสุดโรงพยาบาลปลายพญาออกมาแถลงชี้แจงบอกว่าโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ขอแสดงความเสียใจสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตเพราะคุณตาเสียชีวิตด้วยอะไร
อืม อืม
ครับก็คือจากหัวใจขาดเลือดนะครับซึ่งก็เป็นภาวะหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจนะครับ
หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันและมีการอธิบายว่าเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลปลายพญาตั้งแต่
ครับ
16 ตุลาแล้วก็ชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยเบื้องต้นโรงพยาบาลประนามด้วยนะฮะบอกว่าผลชันสูตรผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยเห็นบอกว่าพบว่าเส้นเลือดหัวใจตีบกรณีนี้หากพบผู้ป่วยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะแน่นหน้าอกเกิดจากหัวใจกำเริบจำเป็นที่ต้องรักษาให้ทันท่วงทีในเอกสารโรงพยาบาลเนี่ยเขายังบอกด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องที่มันผิดกฎหมายถูกไหมไอ้
อืม ใช่ครับ คือเขาบอกแบบนี้ เขาไล่ไทม์ไลน์เลยในเอกสารฉบับนี้บอกว่า 5 ทุ่ม 10 นาทีภายในห้องฉุกเฉินมีโซนผู้ป่วยวิกฤตอยู่ พนักงานเปลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ได้ให้ใช้กำลังทั้งหมดในการช่วยเหลือช่วยชีวิตผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็คือคุณลุงสมควรอยู่ ณ ตอนนั้นตัดสินใจว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและส่งต่อไปโรงพยาบาลกระบี่ 5 ทุ่ม 15 นาทีรถกระบะของครอบครัวผู้หญิงป่วยอีกท่านหนึ่งอายุ 69 ปีรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องมีอาการเวียนศีรษะตาลายญาติเข็นผู้ป่วยเข้ามาในห้องฉุกเฉินเองได้พบกับพยาบาลที่ห้องเวรหลังจากนั้นมีการจัดเตรียมเอกสารและประสานส่งตัวผู้ป่วยซึ่งเบื้องต้นพยาบาลหัวหน้าเวรได้มีการอธิบายให้กับญาติของผู้ป่วยผู้หญิงท่านนี้ทราบบอกว่ามีคนไข้หนักกำลังเตรียมตัวส่งต่อโรงพยาบาลกระบี่ให้รอสักครู่ญาติท่านนี้ได้มีการลักษณะก็คือเห็นบอกว่าได้เข้ามาแล้วก็เบื้องต้นเองเนี่ยก็คือมีการพูดคุยตามคลิปกล้องวงจรปิดต่อมาช่วง 5 ทุ่ม 16 นาทีขณะเคลื่อนผู้ป่วยวิกฤตออกจากห้องฉุกเฉินเพื่อที่จะขึ้นรถพยาบาลพบว่ามีรถกระบะ4ประตูของครอบครัวญาติผู้หญิงได้มีการจอดกีดขวางเอาไว้ปิดท้ายรถพยาบาลทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นรถได้
เอาย่อๆเลยย่อๆไปว่าสุดท้ายที่โรงพยาบาลจะดำเนินการ
โรงพยาบาลยืนยันบอกเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่มาขัดขวางเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรายนี้แม้จะมีการเคลื่อนย้ายรถให้แต่กรณีที่ผู้ป่วยโรคหัวใจสามารถนำส่งโรงพยาบาลกระบี่นั้นซึ่งได้มีการเปิดศูนย์รักษาโรคหัวใจเฉพาะทางมีแพทย์ประจำอยู่หากไปถึงเร็วแม้1นาทีก็มีความหมายอย่างมาก เพราะหากเปิดสวนเส้นหัวใจได้เร็วคนไข้ก็พ้นวิกฤต
เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าส่วนหนึ่งไปช้า
อืม
แล้วก็คันนี้หรือไม่ที่ทำให้คุณตาสมควรต้องตายเปิดโพสต์ของลูกขึ้นมาบ้างฮะ
อืม
ลูกสาวเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขล่าสุดโพสต์เหมือนกันบอกว่าคติเตือนใจไม่ร้ายใส่ใครไม่ใช่คนอื่นจะไม่ร้ายใส่เราแล้วก็ไล่เรียงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อพ่อมีอาการโรคเลือดหัวใจตีบและหายใจด้วยตนเองไม่ได้อย่างที่เมื่อกี้โรงพยาบาลสรุปสุดท้ายรถอีกคันหนึ่งก็พาแม่เข็นเข้าไป แล้วก็เข้าไปในห้องฉุกเฉินพูดง่ายๆก็คือลูกสาวคนตายบอกว่ากว่าจะขยับรถให้พ่อเขาออกไปได้ใช้เวลานานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อเขาไปถึงโรงพยาบาลกระบี่ได้ทันพ่อเขาคงไม่ตายล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เลยมีคำถามถึงเจ้าของรถกระบะว่าใจพี่เนี่ยทำด้วยอะไรแต่ขณะเดียวกันคือพี่จะไม่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีอีกคนนึงเขาต้องเจาะคอใช่ไหมแล้วต้องระบายเรื่องของโรคหัวใจ
อืม ใช่ครับ อืม
กลับไปที่คลิปตัวที่พยาบาลเนี่ยโวยวายโวยวายหน่อยแล้วพยาบาลบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกคนนึงเขาต้องเจาะคอเนี่ยเขาต้องรีบส่งโรงพยาบาลกระบี่จะบอกว่ารถกระบะจะไม่รู้เรื่องก็กระไรอยู่เพราะตอนนี้พยาบาลบอกหมด
อืม อืม ใช่ครับ
พยาบาลบอกหมดล่าสุดเนี่ยเราโทรศัพท์ไปสอบถามผอ.นะฮะคุณหมอณัฐพงษ์ดูงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลปลายพระยาคุณหมอบอกว่าผลชันสูตรผู้ป่วยวิกฤตมีอาการเส้นเลือดในหัวใจตีบ
อืม
อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะว่าถ้าได้รักษาทันท่วงทีด้วยการผ่าตัดท่อ หัวใจเพื่อให้เลือดไหลเวียนไม่ต้องมีอาการเส้นเลือดตีบมันก็จะทำให้เลือดกลับไปหล่อเลี้ยงหัวใจได้
อืม อืม
ล่าสุดโรงพยาบาลคุยกับญาติและญาติตัดสินใจจะดำเนินคดีกับรถกระบะคันนี้นะฮะโรงพยาบาลผอ.ยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด ยืนยันว่าหมอกับพยาบาลไม่ได้ปล่อยปละละเลยแม่ของพี่ผู้ชายที่ขับรถกระบะมา
อืม
และเราต้องประเมินดูเรื่องของอาการเพราะตอนนั้นคุณแม่คุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไร
อืม ครับ
ประเด็นคืออีกคนนึงเนี่ยอย่างที่พยาบาลบอกอันนั้นก็ฉุกเฉินก็ฉุกเฉินลองฟังเสียงท่านผอ.ทางโทรศัพท์นะฮะเอาผิดผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะ
อืม
เป็นคนไข้ผู้ป่วยชายเนี่ยเขามาด้วยเรื่องแน่นหน้าอกเนาะ
ครับ
เสร็จก็มาถึงเนี่ยก็น้องหมอเวรแล้วก็พยาบาลเวรเนี่ยก็กำลังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ที่ในห้องช่วยชีวิตในห้องฉุกเฉินนะพอเสร็จทีนี้เนี่ยระหว่างที่กำลังใส่ท่อช่วยหายใจกำลังจะเสร็จเนี่ยก็ กำลังย้ายคนไข้ขึ้นเปลเพื่อที่จะออกไปขึ้นรถฉุกเฉินที่จอดรออยู่ด้านหน้านะเพื่อส่งโรงพยาบาลกระบี่
อืม
เสร็จแล้วทีนี้ก็มีรถเนี่ยอีกคันนึงเนี่ยไอ้รถกระบะเนี่ยนะครับก็ขับขึ้นมาเพื่อจะพาแม่เขาที่มีอาการเวียนหัวเนี่ยมารักษาที่โรงพยาบาลเนาะ
ครับ
ก็เอาขึ้นมาถึงก็จอดท้ายรถฉุกเฉินเลยแล้วก็เขาก็เข็นแม่เขาขึ้นเข้ามาในห้องฉุกเฉินเนาะแล้วก็เข้ามาคุยกับน้องพยาบาลที่เป็นหัวหน้าเวรเนาะเขาก็ให้ไปนอนรอสังเกตอาการเสร็จ จังหวะเดียวกันก็คือตัวของ เจ้าหน้าที่ก็เข็นคนไข้ออกจากห้องคนไข้หนักเพื่อเอาไปขึ้นรถเนาะ
ครับ
ปรากฏว่า ก็ไม่สามารถเข็นคนไข้ขึ้นรถได้ก็คือน้องเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเข้าไปตามในห้องฉุกเฉินพอวิ่งเข้าไปตามเขาที่เตียงเนี่ยเขาก็โวยวายเขาก็ชี้หน้าด่าพยาบาลชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยครับแล้วน้องหมอเวรเขาก็พยายามวิ่งเข้าไปขอว่าให้ไปเลื่อนรถให้ก่อนก็ไม่ยอมออกมาเลื่อนน้องผู้หญิงคือลูกเขาก็
ครับ
ก้มลงกราบยกมือไหว้ว่าให้ช่วยไปเลื่อนรถให้พ่อเขาหน่อยจะเอาคนไข้ขึ้นรถ
อืม ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยก็ยังไม่ยอมก็ยังทะเลาะกันอยู่แป๊บนึงอ่ะทะเลาะกันอยู่พักนึงอ่ะกว่าจะยอมเลื่อนรถให้เนาะ
อืม ครับ
ครับก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมก็สุดท้ายแล้วก็คือนำส่งไม่ทันแกเสียระหว่างทางหรือว่านำส่งหรือว่า
ไม่ครับไปเสียที่โรงพยาบาลกระบี่ครับ
อืมแต่
เพราะว่าคนไข้โรคหัวใจเนี่ยก็คือมันยิ่งเร็วมันยิ่งโอกาสมันคือพูดง่ายๆคือ คนไข้นั้นนะคนนั้นนะครับที่ว่าลุงที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแกเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ
ต้องส่งไปให้หมอโรคหัวใจเนี่ยเขาสวนเพื่อเปิดหลอดเลือดหัวใจเนาะ
ครับ
ทีเนี้ยการที่เราได้สวนเร็วเนี่ยแม้ว่าสักนาทีเดียวเนี่ยก็มีผลแล้วคือให้เลือดเนี่ยมันได้ไหลไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยนาทีเดียวเนี่ยมันมีผลจริงๆก็เท่าที่คุยนะครับก็ทางญาติผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเขาก็น่าจะเอาเรื่องนะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลเองก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติราชการซึ่งจริงๆแล้ว
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะเพราะล่าสุดโรงพยาบาลก็จะเอาผิดด้วยเหมือนกันและลูกคนตายเราก็ได้ไปเจอนะฮะต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณตาสมควรด้วยสิ่งหนึ่งที่มันบีบหัวใจที่สุดคือทำไมลูกเขาต้องมากราบพูดง่ายๆคือเหมือนกราบเท้าอ่ะมานั่งอยู่หน้าห้องอ่ะเปิดภาพเมื่อกี้เนี่ยที่นั่งกราบขึ้นมาหน่อยปรากฏว่าพี่ผู้ชายก็ยังไม่ยอมถอยคือวันนี้ลูกของคุณตาคุณผู้ชมครับเป็นนักวิชาการสาธารณสุขด้วยนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ชื่อว่าคุณภัทราพรล่าสุดเนี่ยคนนี้ฮะที่ต้องไปยกมือไหว้ไอ้ผู้ชายขับรถกระบะ
อืม
อย่างที่บอกคือจริงๆวันนี้เราพยายามตามหาพี่ผู้ชายคนนี้มากแต่แม่ของพี่ผู้ชายเนี่ยเขาปลอดภัยถูกไหม
อืม ใช่ครับ
เพราะสุดท้ายโรงพยาบาลก็รักษาแม่ของคุณปลอดภัยแต่พ่อของนักวิชาการคนนี้ตายฮะ
อืม อืม
วันนี้ที่งานศพเองเนี่ยของคุณตาสมควรพาณิชย์อายุ 69 ปีลูกสาวยอมรับนะฮะว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี้ยคือภาพที่เขาก้มกราบจริงๆ
ครับ
อืม
แล้วลูกสาวว่ายังไงอีกนัด
ครับซึ่งเขาก็บอกว่าตอนแรกของพ่อเขานะครับก็ดูแข็งแรงดีนะครับก็ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยแต่อย่างใดแต่ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งนะครับก็คือพ่อเริ่มมีอาการหอบแล้วก็มีการวางแผนนะครับว่าจะพาพ่อไปโรงพยาบาลหลังจากนั้นคือลูกสาวครับก็พาพ่อไปทันทีช่วงเวลาประมาณ3ทุ่มของวันที่16นะครับตามเมื่อสักครู่ที่ตามปรากฏภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ามีการขับรถออกจากบ้านเนี่ยนะครับพ่อเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกมากขึ้นปวดร้าวขึ้นมาที่บ่านะครับแล้วก็แขนอาการของพ่อไม่สู้ดีครับก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลปลายพญาจากนั้นนะครับคือจากบ้านเนี่ยไปจนถึงโรงพยาบาลใช้เวลาไม่ถึง10นาทีครับ <coughs> ขอไปครับ
ประเด็นก็คือหลังจากนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะคุณหมอเลยรีบพาคุณพ่อเขาเนี่ยเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็มีการประเมินว่าต้องเจาะคอและหลังจากนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องขึ้นลูกสาวบอกว่าตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่เจ้าหน้าที่พยาบาลกำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อจะเคลื่อนย้ายกลับไปที่รถ
ครับ
ambulance ฮะกับรถกระบะที่จอดอยู่ครับ เพราะตอนนั้นสำคัญที่สุดก็คือในระหว่างที่รู้ว่าคุณตาสมควรเนี่ยคุณผู้ชมฮะกำลังวิกฤตแล้ว
อืม
ล่าสุดเนี่ยหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนกับคนโวยวายอยู่ข้างนอกเลยออกไปดูก็เลยทราบว่าพี่ผู้ชายคนนั้นแม่เขาป่วย
อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉินและทางด้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็บอกว่าตอนนี้ยังเอาคุณตาสมควรออกไปไม่ได้เพราะติดรถกระบะ
อืม
ของพี่ผู้ชายคนนี้แหละตัวเองเนี่ยก็เลยพยายามจะไปวิงวอนเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าพยายามจะไปยกมือไหว้แต่ปรากฏว่าก็ใช้เวลาพอสมควรคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าภาพที่เขานั่งยองๆเนี่ยและยกมือไหว้เนี่ย
อืม
ประเด็นคือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาร้องไห้ด้วยเพราะเขากลัวพ่อเขาจะไปถึงโรงพยาบาลกระบี่ไม่ทันแต่สุดท้ายชายขับรถกระบะเองก็ยังยืนทะเลาะกับทางเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าสุดท้ายเนี่ยต้องประสานบอกเดี๋ยวจะเอาตำรวจมา
อืม
เขาถึงยอมออกไปถอยรถให้และเสียงเริ่มอ่อนลง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็เลยพาคุณตาสมควรเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลกระบี่แต่มันไม่ทันแล้ว
อืม
ลูกสาวบอกถ้าคุณเนี่ยมีน้ำใจสักนิดพ่อเขาเนี่ยคงไม่ต้องตายเดี๋ยวมีเสียงลูกสาวด้วยนะครับ
อืม
เริ่มมีอาการเจ็บหน้าอกอะค่ะ แล้วก็มี ปวดมาถึงไหล่อะค่ะแล้วก็มีอาการหายใจแบบ เหนื่อยหอบนะคะ เคยมีค่ะแล้วก็ไปตรวจนะคะแล้วก็กำลังจะไปอีกวันหนึ่งอะค่ะวันรุ่งขึ้นอะค่ะก็คือหลังจากตรวจแล้วก็วันเสาร์อะค่ะตั้งใจว่าจะพาแกไปพบหมอเฉพาะทางอะค่ะตอนนั่งไปในรถนะคะคุณพ่อเป็นคนที่ก่อนอื่นคือคุณพ่อเป็นคนที่อดทนเก่งมากนะคะเราเป็นลูกสาวอะค่ะขับรถมันค่อนข้างที่จะแบบใจร้อนนิดนึงเวลาพ่อไม่สบายอยู่ข้างๆใช่ไหมแกก็เก็บอาการตลอดเลยก็มี เหนื่อยหายใจไม่ออกแกพูดไม่ค่อยออกแล้วค่ะมีแต่รู้สึกไออะค่ะไอเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะถี่ๆเหมือนว่าหายใจไม่ค่อยออกค่ะ10 กว่ากิโลค่ะ ก็ใช่ค่ะประมาณขับรถหนูไปเร็วมากประมาณ10นิดๆอะเหมือนที่บอกค่ะพ่อเป็นคนเข้มแข็งก็ยังหนูอะจอดให้พ่อลงใช่ไหมแล้วพ่อก็เดินเข้าไปเองเลยนะคะแล้วก็หนูก็ไปหาที่จอดรถแล้วก็วิ่งตามมาพอมาถึงเนี่ยสภาพที่เห็นคือพ่อไม่สามารถที่จะนั่ง วัดออกซิเจนปลายนิ้วได้อะค่ะแล้วก็หายใจเหนื่อยหอบก็พยาบาลก็ให้ขึ้นเพื่อทำการรักษาโดยการอันตอนแรกเลยก็คือให้ออกซิเจนนะคะเป็นหน้ากาก
คุณผู้ชมครับและสุดท้ายคุณตาแกเสียชีวิตนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เอางี้ละกันผมว่าโลกโซเชียลกำลังเปิดหน้าเปิดตาผู้ชายคนนี้อยู่แต่ผมจะยังไม่เปิดหรอกเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวรอตรวจสอบก่อน
อืม อืม ครับ
คือบางทีกลัวเปิดไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันผิดคนมันเคยมีมาแล้วนะฮะเปิดไปเสร็จปั๊บอ้าวดันซวยเลยกลายเป็นอีกคนนึงและเขาจะซวยเปล่าๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เข้าใจว่าตำรวจต้องทำงานไวนิดนึงเพราะปกติข่าวขนาดนี้ผมเชื่อว่าตำรวจต้องไวมากแต่วันนี้ก็ยังรู้สึกยังตามตัวไม่เจอนะฮะ
อืม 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 ยังครับ
ซึ่งไม่น่ายากหรอกเปิดรถกระบะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะในรถกระบะเดี๋ยวยังไงต้องไล่เช็คทะเบียนเนี่ยก็ต้องเจอ
อืม ครับ
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขากำลังเปิดเผยแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าใครเหมือนกับว่าเป็นการถ่ายรูปมาเนี่ยนะฮะเนี่ย
ยังครับ อืม
ภาพตอนที่เอามาจอดสิ
อืม
ตอนที่รถขับเข้ามาจอดสิ
ตอนขาเข้าอะครับตอนที่คุณแม่เขาจะลงจากรถ
ตอนขาเข้า เพราะเข้าใจว่าเดี๋ยวตำรวจถ้าไปไล่วงจรปิดอ๋อไม่ต้องไล่วงจรปิดหรอกเวลาแม่เขาเนี่ยรักษาตัวเนี่ยมันต้องแจ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์
อืม อืม ครับใช่
แล้วเข้าใจว่าโรงพยาบาลให้ตำรวจไปหมดแล้วเดี๋ยวรอดูตำรวจนะฮะว่าจะตามตัวคนขับรถกระบะเจอไหมซึ่งจริงๆมันควรต้องเจอนะ
อืม อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงมันต้องเจอถ้าไม่เจอเนี่ยก็แสดงว่าตำรวจก็แย่เหมือนกัน
อืม
แล้วนักข่าวก็แย่เหมือนกันเพราะยังไงพรุ่งนี้ต้องเจอเนี่ยนะฮะไม่น่ายากเบอร์มันต้องอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง